เราต้องการระดมทุนแล้วก็สร้างความเชื่อมั่น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยโตจากศูนย์ถึง หมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยด้วยเงินทุนที่จำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเราเชื่อว่าเราจะเติบโตได้ดีกว่าที่ผ่านมา ADVICE เราเป็นบริษัทจำหน่ายสินค้าไอทีนะครับรายใหญ่ของประเทศ ซึ่งเราจำหน่ายผ่านสาขาหน้าร้านของเราเองเนี่ยสามร้อยสามสิบแปด สาขา แล้วก็มีช่องทางออนไลน์ ส่วนสินค้าที่เราจำหน่ายเนี่ยมีความหลากหลาย ก็มีตั้งแต่โน้ตบุ๊กคอมประกอบปรินเตอร์ อุปกรณ์ network ซี ซี ที วี accessory ต่างๆ แล้วก็อะไหล่คอมพิวเตอร์ซึ่งในปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราเพิ่งเริ่มจำหน่ายสินค้า Apple แล้วก็สมาร์ทโฟนที่เป็น Android นะครับผมเชื่อว่าตลาดของสมาร์ทโฟนกับ ไอ ที เนี่ยมันไม่ได้หนีกันขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเติบโตมีอีกเยอะสัดส่วนรายได้ถ้าเป็นหมวดหลักๆ ดี ไอ วาย เราขายอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โน้ตบุ๊กประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็จะเป็น Printer Accessory ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยทั้ง industry โตหมดเลย ทุกคนเติบโตหมดในช่วงนั้นนะครับ แต่ปี สองสิบสอง เนี่ยตัว ADVICE เราไม่ได้ถดถอยลง ตลาดถดถอยลงประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ยัง maintain ได้ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าตาม Gartner เนี่ยก็จะบอกว่าลดประมาณ สิบเจ็ด กว่ากว่าเปอร์เซ็นต์ ปิดปีนี้เราคาดว่าน่าจะจบที่ลดลงไปประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ในช่วงโควิดเนี่ยฮะทุกคนก็จะเร่งการซื้อเนาะเพราะว่า work from home เพราะฉะนั้น demand เนี่ยถูกเร่งซื้อไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ครบรอบในการที่จะซื้อซ้ำหรือเปลี่ยนใหม่ซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นปีที่เขาต้องเริ่มซื้อไปทดแทนแล้ว คือในส่วนตัวสินค้า ไอ ที ผมว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น Home Use เองหรือตัวบริษัทเองกิจการเองก็ต้องใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สินค้ามันจะมีอายุการใช้งานของมัน เพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตก็ยังมีอยู่เรื่อยๆครับ โดยเฉพาะตัวโทรศัพท์มือถือตลาดจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ต่ำกว่า ไอ ที เลย มูลค่าตลาดมันพอๆกัน ซึ่งฐานลูกค้าที่ใช้ ไอ ที เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาต้องใช้มือถืออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฐานลูกค้าก็คือฐานลูกค้าเดิม ผมแค่เพิ่ม product ใหม่เข้าไป เราต้องการระดมทุนแล้วก็สร้างความเชื่อมั่น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเราเติบโตจากศูนย์ เพราะฉะนั้นพอเราเข้าตลาดระดมทุนได้เนี่ยตัว ADVICE เองก็ขยายในส่วน ไอ ที แล้วก็ในส่วนของมือถือ รวมไปถึงการที่เราอยู่ในวงการ ไอ ที ต้องบอกว่าเป็นวงการที่ margin ต่ำมาก แล้วก็ความรับผิดชอบสูง เป็นสินค้าที่ตกรุ่นเร็ว เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราระดมทุนมาได้เนี่ยเราสามารถที่จะ explore ตัวอะไรใหม่ๆที่จะขยายไปได้อีก จุดแข็งของ ADVICE เนี่ยก็คือเรามีระบบบริหารจัดการที่ดี แล้วก็แข็งแกร่ง อันนี้เป็นจุดแข็งของเราเลยหนึ่งข้อ ทีนี้สิ่งที่มันตามมาจากระบบการจัดการที่ดีต้องบอกว่า ADVICE ถ้าพูดถึงใน Big โฟร์ ในวงการ ไอ ที ด้วยกันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่าใช้จ่ายต่อยอดขายเราต่ำสุด อันนี้ก็เป็นจุดแข็งอีกหนึ่งจุด อีกอันนึงก็น่าจะเป็นเรื่องของตัว coverage ที่เรามี ซึ่งมันสามารถที่จะขยายกิจการไปทำอะไรก็ได้ครับผม ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยตัวผมเนี่ยโตจากศูนย์ถึง หมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยด้วยเงินทุนที่จำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเราเชื่อว่าเราจะเติบโตได้ดีกว่าที่ผ่านมา แล้วก็ถ้าเชื่อมั่นใน ADVICE ก็ช่วยกันซื้อหุ้น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันซื้อสินค้าจาก ADVICE ด้วยนะครับ